เหลือแต่คุณงามความดี เสียงแลเสียงเทศเสียงธรรม ที่ท่านมหาตุ้ยนุ้ยได้ฝากฝังเอาไว้ในเมืองมนุษย์แห่งนี้ ที่เราท่านทั้งหลายจะจดจำไม่มีวันลืม วัดพรหมเกศร วันนี้ไม่มีตุ้ยนุ้ยแล้ว วัดพรหมเกศร วันนี้ไม่มีตุ้ยนุ้ยแล้ว น้ำตาญาติโยมแทบดิ้นแหวว ท่านลาจากลา ไม่มา แต่ก่อนแต่ไร ตุ้ยนุ้ยเคยเรียกกินข้าวปลา ช่วยกันทำงานเหนื่อยมาเคยเรียกกินข้าวหยอก ยาว นอ แต่มาวันนี้ ตุ้ยนุ้ยไม่มีญาติโยมของเรา มองแต่รูปภาพตุ้ยนุ้ยเรา แสนจะเศร้า น้ำตาคลอ ทั้งมาลานี สูญสิ้นและชีวีแล้วน้อ ขอสวรรค์จงเปิดโลก วิญญาณตุ้ยน้อยด้วยเธอ ต้องมาสูญสิ้น ชีวิตท่านสิ้นลับลง ชาตินี้ทุกคนลืมท่านไม่ลงรักยังมันคง ไม่มา แต่ก่อนแต่ไร ตุ้ยนุ้ยมีน้ำใจเหลือเกิน เลี้ยงพ่อแม่หมดทองหมดเงิน น้ำใจมากเกินบรรยาย เสียดายยิ่งน้อ เสียดายตุ้ยนุ้ยที่รักของเรายิ่งหนอถึงเหน็ดเหนื่อย ตุ้ยนุ้ยไม่ท้อ ให้พ่อแม่นี่น้อสบาย ชีวิตสูญสิ้น แต่ความดีฮะตุ้ยนุ้ยไม่คลาย อาหลับเถิดตุ้ยนุ้ยจะหลับให้สบายผลบุญดลให้ ได้ไป วิมาน ลูกตถาคต
ครับ
ท่านพระมหาตุ้ยนุ้ย
อย่างนั้น
นำหลักธรรมคำสั่งสอน
ครับ
ออกเผยแผ่ให้ญาติโยมฟังกันบอย
ใช่แล้ว
ใช้เวลาเทศมาเป็นเวลานานเลยละ
นานมาก
ตั้งแต่เป็นสมณเณรนน
ๆครับ
เรียกว่า เป็นต้นตำรับของพระนักเทศนักแหล่น้องๆมากมายเลยทีเดียว
ครับ
ต้องมาสูญสิ้นชีวิตตุ้ยหนุ่ยสิ้น ดับลง ชาตินี้ทุกคนลืมท่านไม่ลงรักท่านมั่นคง ไม่วาง แต่ก่อนแต่ไร พระตุ้ยหนุ่ยมีน้ำใจเหลือเกิน ดูแลพ่อแม่หมดทองหมดเงินน้ำใจมากเกินบรรยาย เสียดายยิ่งนักเสียดายตุ้ยนุ้ยที่รักของเราจริงหนอ ถึงเหน็ดเหนื่อยพระตุ้ยนุ้ยไม่ทอน ให้แม่พอ เด็กน้องสบาย ชีวิตสูญสิ้น แต่ความดี ตุ้ย นุ้ย นี่ไม่คลาย ชีวิต สูญสิ้น แต่ความดี ตุ้ย นุ้ย จะไม่คลาย หลับ เธอตุ้ยนุ้ยใจ หลับ ให้สบาย ขอผลบุญ ที่ทุกทุกท่าน และทุกทุกคนทำให้ ตุ้ยนุ้ย ท่านสู่ สวรรค์ ด้วย เธอ